มาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ จัดแจงใส่จานพี่น้องจ๋า จัดกับข้าวใส่จาน อันนี้เป็นข้าวมันไก่พี่น้อง ข้าวมันไก่ ได้ลูกชิ้นมา นี่ลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง อันนี้เป็นห่อหมกที่ยายกบสั่ง เป็นมีกะหล่ำ มีใบยอ มีโหระพาพี่น้อง เป็นห่อหมกปลากายพี่น้องจ๋า ตามด้วยอันนี้ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด ได้ผักชีล้อมมา โอ้ย ของชอบพี่น้อง ตามด้วยไก่ย่างพี่น้อง ไก่ย่าง อร่อยอร่อยพี่น้องจ๋า โอ้ วันนี้ไปตลาดนัดนี่แหละพี่น้อง ไปตลาดนัดอันคลองถมพี่น้องจ๋า คลองถม ตลาดนัดตอนค่ำพี่น้อง เป็นเขาขายกับข้าวขายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายอย่างที่ยายกบอันไปเดินดูพี่น้องจ๋า ได้กับข้าวมา มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยก็มาแกะใส่จานเหมือนที่เพื่อนๆเห็น ข้าวมันไก่ก็น่ากินอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้แกะเครื่องปรุงพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มข้าวมันไก่กันซุปบ่ทันได้แกะใส่ถ้วย เพราะว่าอันมันเต็มโต๊ะพี่น้อง มันเต็มโต๊ะอยู่ บ่รู้ว่าจะกินอันไหนก่อนเนาะพี่น้อง มาอันค่อยกินกับข้าวแซ่บๆนำกัน มากินนำกันเด้อพี่น้อง ยายกบสนใจแต่ลาบเป็ดกับข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้องจ๋า ลาบเป็ดข้าวเหนียว อันไก่ย่างนี่กัน พ่อบ้านเพิ่นอยากก็เลยซื้อเนาะพี่น้อง กับลูกชิ้นเห็นน่ากิน เห็นน้ำจิ้มน่ากิน ยายกบก็เลยซื้อมาว่าเอาไว้อันกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้กินเล่น มาเด้อ มากินกับข้าว มากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋า กับข้าวมื้อนี้นี่แหละได้มาส่ำนี้พี่น้อง เหลือก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้พี่น้องจ๋า อาจจะมองว่าซื้อมาหลายๆพี่น้อง ซื้อมาเดินจนเมื่อยเนาะ เดินจนเมื่อย เดินจนเหนื่อยพี่น้อง มากินกับข้าวแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าววันนี้เนี่ยยายกบให้เพื่อนๆดู ลาบเป็ด ลาบเป็ดนี่ได้อันใบอันชะพลูกับอันผักชีล้อมมาพี่น้อง ของโปรดเลย ของชอบเลย ใบชะพลูก็แซ่บ ใบผักชีล้อมก็หอมๆพี่น้องจ๋า หอมๆเนาะ ผักชีล้อม ผักชีล้อม ตามด้วยห่อหมก ซึ่งเป็นอะไรที่ยายกบชอบเนาะพี่น้อง ห่อหมกกับข้าวเหนียวก็ซื้อมาเป็นพิเศษพี่น้องจ๋า ซื้อส้มตำมาอีกอยู่เด้อย่างหนึ่งเพื่อนๆนี่ แต่ว่าอันบ่ทันได้แกะ มันหลายอย่างโพด อันนี้พี่น้องนี่ ซื้อส้มตำ ตำหมูยอ ตำหมูยอ ตำโคราชมาพี่น้อง บ่ทันได้แกะพี่น้องจ๋า บ่ทันได้แกะ มันหลายอย่างโพด มาถึงบ้านแล้วค่อยดูว่าได้หลายอย่าง มาจ้า กินข้าวกัน หิวแล้ว หิวแล้ว